An enemy team is hunting you. Stay alert.
ไม่เยอะ
พี่นี่เอาวิกเตอร์มายิงกูไอ้สัตว์
นี่กูจะไกลๆคน
เพื่อนมันอยู่ไกลๆแล้วนะ ตกใจหมดไอ้เหี้ย ตกใจหมดไอ้สัตว์
คือแต่
โอ้
มันเขียนแต่มันนั่งยิงกูดักเกิดดักเกิดละ
เอามาเลยตายไปละเด็กตึกนะ โอ้ยโอ้โหสวยแล้วกู
เฮ้ย
ชุบตัวเอง
แล้วตึกเราจะมีว่ะ
ชุบตัวเองเหรอ น็อกสอง สวย ไอ้ยังเลยอีก
เปิดยังเปิดยัง
เบิดแหละ
เอาไปก่อนแล้วกันแล้วค่อย
ใครมันขี่รถวะน่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวย
คนเลยนะข้างบน
เพื่อนนึงบิ
โอ้ยอีหยังวะ ตายยัง
เลขตัวหนึ่ง ตายเลยเนาะ เฮ้ยเสียงมันยกไต่เหี้ย
เคยไหม
Cancel last. An enemy team is hunting you. Stay alert. Dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming.
บังบังข้างนอกก็แตกละ โอเคสวย แต่อีกคนหนึ่งในบ้าน โอ้ อุ้ยเดี๋ยวหนากูหาคน โอ้โหของเก็บของกู
เหี้ย มาทำไมแสบ
ไอ้สัตว์เอ้ยเหลียมันหมดหมอบ
เรียบร้อยครับภาพ
กูแล้วมาเก็บศพกูแล้ว
ไอ้เหี้ยว่านอกเฉย
อื้อหือ
ด้วยพี่ข้างหน้ากูนี่เอง
ได้ละ
Enemy soldier incoming.
มันมี
ไอ้เหี้ย
มีหา6แสนเนี่ยบักสองตัวนั่นน่ะ อ้าว